สิ่งที่จำเป็นที่สุดเนี่ยนักเรียนครับถ้านักเรียนจะเป็นคนที่เสียบุคลิกภาพแล้วคนอื่นดูแล้ว ไม่น่าชื่นชมเลย นักเรียนครับคนที่ติดยาเสพติดเนี่ยมันมีอะไรดีบ้าง เพราะคนที่ติดยาเสพติดคือคนป่วยป่วยทางด้านจิตใจ ไม่เหมือนกับคนที่มีบาดแผลจากการโดนระเบิดแขนขามาจำเป็นต้องเสพยาเสพติดเช่นมอร์ฟีน เพราะมีการเจ็บปวดทรมานจากบาดแผลอย่างรุนแรงแผลผ่าตัดเปิดหน้าท้องไม่ฉีดมอร์ฟีนอยู่ได้ไหมครับ ไม่ได้ พอเปิดหน้าท้องออกมาแล้วนักเรียนไปวิ่งเล่นกระต่ายขาเดียวอยู่ได้ไหมตับไตไส้พุงมาก็คือสภาพคนป่วยคนติดยาเสพติดก็คือป่วยทางด้านอะไรครับ จิตใจคนที่ป่วยทางด้านจิตใจเราเอามาผ่าตัดมาฟอกมาเปลี่ยนสีได้ไหมไม่ได้ดังนั้นคนที่ป่วยแล้วก็มีปัญหาทางด้านจิตใจเนี่ยมักจะไปหายาเสพติด เช่นคนที่ทะเลาะกับเมียทะเลาะกับภรรยาทะเลาะกับสามี หาปัญหาทางออกไม่ได้ไปดื่มอะไรครับ ดื่มสุราถามว่าลืมไหม ลืมดิ ถ้าเขาไม่ลืมเขาจะดื่มไหม เออ แซมมันมีความดีอยู่ไหมครับ มีความดีถ้าสุราไปอยู่ตามแถวเมืองหนาวถามว่าคนเขาดื่มสุราไหม ดื่มเพื่ออะไร เออเพื่อกันหนาวเพื่อสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายมีการกระตุ้นระบบการทำงานของระบบไหลเวียนแต่เมืองไทยเป็นเมืองร้อนเนี่ยนักเรียนมาดื่มสุราอยู่ไหวไหมครับ โหบ้านเราเนี่ยครูเคยบอกว่าตอนเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองคนไทยไม่เคยสนใจสภาพแวดล้อมเลยให้เหงื่อไหลใครย้อยยังไงเราก็เป็นไงครับ เราก็ดื่มเราก็กินกินแล้วเป็นไงสนุกไหม สนุกคนแก่อายุแปดสิบเตะปี๊บดังไหม ดัง เห็นไหมนี่คือพฤติกรรมของของการเสพดังนั้นสิ่งที่นักเรียนมีความจำเป็นเนี่ยในเรื่องของอาการของพฤติกรรมของคนที่เสพยาเนี่ยหนึ่งจะมีอาการหงุดหงิดตื่นเต้นทุรนทุรายแล้วก็หาวน้ำตาไหลเหงื่อไหลใครย้อยน้ำมูกน้ำตาไหลถามว่าพฤติกรรมอย่างนี้เหมาะสำหรับตัวนักเรียนไหม ไม่เหมาะถามว่านักเรียนเดินไปวันดีคืนดีน้ำมูกน้ำลายไหลเนี่ยอยู่ได้ไหมไม่ได้สังคมก็ไม่ชอบแล้วก็สังคมรังเกียจก็คือมีกลิ่นตัวนักเรียนครับคนปกติทั่วไปเนี่ยเขาจะอาบน้ำแต่ถ้าคนมีพฤติกรรมอย่างนี้ชอบไหมครับ ไม่ชอบดังนั้นสิ่งเสพติดประเภทที่สองเนี่ยที่เราจะมาเรียนรู้กันไปดูครับ คือสิ่งเสพติดที่เกิดจากการสังเคราะห์เนี่ยในกลุ่มแรกเนี่ยมันจะมีสิ่งเสพติดที่ผลิตจากทางกระบวนการทางเคมีโดยใช้สิ่งเสพติดแทนจากธรรมชาติสิ่งที่จำเป็นที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราจะรู้ได้ง่ายเลยคือเซโคนาด ยกตัวอย่างให้มันเป็นปฏิกิริยาทางเคมีเซโคนาดเนี่ยมันมีนามแฝงหลากหลายนักเรียนอาจจะรู้จักดีเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูนะครับว่าเซโคนาดเนี่ยมันมีนามแฝงที่ในการเรียกขานกันเนี่ยเช่นเหล้าแห้งเป็ดแดงไก่แดงปีศาจแดงถ้ารู้นามแฝงอย่างนี้ไปกินปีศาจแดงไปเที่ยวไก่แดงกันนักเรียนรู้ตัวไหมรู้แล้วเฮ้ยมันไปเสพยาเสพติดกลุ่มเซโคนาดกลุ่มยาเสพติดเซโคนาดเนี่ยมันมีผลกับเราอย่างไรบ้างน่าสนใจนะครับเดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปดูภาพ เพราะครูเอาภาพมาไม่กล้าเอาของจริงมานะครับเพราะเดี๋ยวช่วงระหว่างเดินทางครูอาจโดนจับได้ เพราะสิ่งเสพติดเหล่านี้ถือว่าถ้ามีใครไว้ในครอบครองแล้วผิดกฎหมายไหม ผิดกฎหมายเราไปดูพร้อมกันครับ สิ่งเสพติดที่เราเรียกว่าเซโคนาดเหล้าแห้งปีศาจแดงไก่แดงเป็ดแดงเนี่ยน้ำเขาเยอะมาก ลักษณะของมันเป็นอย่างนี้ครับหน้าตามันเป็นกลุ่มพวกยานอนหลับนั่นเอง เหมือนโคเคอีนแหละพวกยาแก้ไอก็มียาสารเสพติดไหมมีอยู่ในปริมาณที่พอเหมาะเหมือนมอร์ฟีนแหละครับเราฉีดเข้าไปในร่างกายเนี่ยต้องแพทย์มีการควบคุมกำกับนะครับไม่นั้นฉีดเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าลุกขึ้นมาเต้นเลยกำลังผ่าตัดอยู่ได้ไหมไม่ได้ดังนั้นยานอนหลับเนี่ยมีมีสารประกอบตัวสำคัญเลยเราเรียกว่าเซโคนาดเป็นสารประกอบนะครับที่ทำให้คนเสพแล้วติด เซโคนาดเนี่ยมันเป็นกลุ่มยากดกดระบบประสาท ในกลุ่มของพวกบาร์บิทูเรต อย่าเพิ่งหาวนะครับเป็นวิชาการบาร์บิทูเรตมันเป็นกลุ่มชนิดหนึ่งที่ ถ้าใช้เป็นประจำเนี่ยมันเกิดอาการติดได้ผู้เสพจะมีอาการพูดไม่ค่อยชัด สังเกตนะหนึ่งนะ เสพพูดไม่ค่อยชัดลิ้นน่ะคับปาก อาการลิ้นคับปากเนี่ยคือลิ้นเป็นไงครับ เก่ง ลิ้นเคลื่อนไหวไม่ได้ เหมือนลิ้นชาเคยได้ยินไหม เออกินน้ำร้อนจัดๆแล้วมาดื่มน้ำเย็นจัดๆเนี่ย ชาไหมครับชาลิ้นไหม ชาลิ้นลักษณะแล้วก็ที่สำคัญคือมันไปกดระบบประสาทเนี่ยระบบประสาทส่วนกลางถ้าโดนกดเนี่ยมันมีทั้งควบคุมความจำความคิดและการทรงตัวระบบประสาทส่วนกลางจะทำหน้าที่ความจำความคิดการทรงตัวสามระบบนี้ถ้าถูกกดประสาทลงไปแล้วมันจะทำให้พฤติกรรมการเดินเนี่ยโซเซขึ้น เข้าใจไหมครับ ถ้าไปกดระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยจำไว้เลยว่าถ้ายาเสพติดชนิดไหนไปกดระบบประสาทส่วนกลางหมายถึงว่ามันไปทำหน้าที่สามด้านด้วยกันไปกดคือการทรงตัวความจำและอะไรครับ ความคิดเพราะพวกนี้มันจะไม่มีเหตุไม่มีผลแล้วการทรงตัวก็จะไม่ดีเดินโซเซและมีอาการหงุดหงิดฉุนเฉียว เพราะไม่มีเหตุผลแล้วก็ที่สำคัญจะมีอาการทางประสาทโดยการทำร้ายตนเองอยู่เสมอ เออพวกนี้จะอาการคล้ายคนเมาเหล้า เหมือนคนเมาเหล้าเลยมีความสุขมาก เหมือนคนเมาเหล้าเข้าใจไหมครับ คนเมาเหล้าเป็นไงมันเป็นอย่างนั้นเลยแต่มีกลิ่นสุราไหม ไม่มีกลิ่นสุราไม่มีกลิ่นแอลกอฮอล์นี่เป็นพฤติกรรมอย่างหนึ่งที่คนนำเซโคนาไปเสพมันอยู่ในกลุ่มของพวกบาร์บิทูเรตในกลุ่มของพวกยานอนหลับ นั่นก็หมายความว่ายานอนหลับเรามากินพร่ำเพรื่อได้ไหมครับ ไม่ได้เพราะมันกดระบบประสาท เคยมีอยู่ยุคหนึ่งเขาเอายาตัวนี้ครับมาบำบัดรักษาพวกโรคจิตซึมเศร้าก็คือตัวที่สอง เราเรียกว่าเอมเฟตามีนเอมเฟตามีนนี่คือยานะครับ เอมเฟตามีนเนี่ยคือยาบางคนเข้าใจผิดว่าเป็นยาเสพติด เอมเฟตามีนเนี่ยดีตรงไหนนักเรียน เอมเฟตามีนเนี่ยดีตรงที่ว่าวงการแพทย์เขาไปใช้บำบัดรักษาพวกโรคจิตซึมเศร้าที่นอนอยู่โรงพยาบาลเป็นแรมเดือนเป็นแรมปีเหงาหงอยอยู่คนเดียวมีโรควิมานอยู่ในคนเดียวนั่งพอกินยาเอมเฟตามีนขึ้นไปครับคึกคืน มีการปฏิสัมพันธ์กับคนข้างเตียงมีการพูดคุยมีการเคลื่อนไหวร่างกายคนที่ซึมเศร้าหงอยเนี่ย เป็นคนที่ไม่สนใจสภาพแวดล้อมอะไรเลยเปรียบเสมือนนักเรียนอยู่ในภาวะที่ทนทุกข์ทรมานอยู่คนเดียวเก็บกดอยู่คนเดียวนั่งอยู่คนเดียวเช่นสอบตกเพื่อนก็ทิ้ง เงินก็ไม่มีใช้เศร้าครับเหงา ใช่ไหมครับพวกนี้ถูกกดดันทางด้านอารมณ์เหมือนกับเป็นโรคประสาทแต่พอกินยาแอมเฟตามีนเข้าไปแล้วมันไปกระตุ้นระบบประสาท เมื่อไปกระตุ้นระบบประสาทวงการแพทย์ใช้ไปบ่อยๆมันเกิดผลข้างเคียงเช่นเกิดความดันโลหิตสูงมีปัญหาในเรื่องของระบบการทำงานไหลเวียนเลือดมีผลปัญหาต่อตับนั่นก็คือวงการแพทย์ก็เลิกใช้ยาตัวนี้ดังนั้นเคยมีคนหัวใสเอายาตัวนี้แหละมาใช้ในกลุ่มของพวกกรรมกร พวกคนขับรถที่ทำงานเกินแปดชั่วโมงหรือกรรมกรที่ใช้ทำงานหนักมากกว่าแปดชั่วโมงนั่นก็หมายความว่าพวกนี้กินเข้าไปแล้วมันขยัน เขาจึงเรียกว่าเป็นม้าไงพวกขยันก็คือยาม้านั่นเองต่อไปก็เป็นยาขยันเพราะพวกนี้กินเข้าไปแล้วขยันมากทำงานไม่หยุด ทำงานไม่หยุดเมื่อทำงานไม่หยุดแล้วเมื่อร่างกายคนทำงานเกินขีดจำกัดความสามารถทำงานไหวไหมครับไม่ไหวเคยเคยเห็นสภาพของการนอนน็อกไหม คือยืนดีๆแล้วหลับฟุบลงไปเลย นั่นก็หมายความว่าอันตรายต่อการขับขี่ยวดยานพาหนะ ต่อไปครับทำไมจึงเกิดวงเล็บเป็นยาบ้าเกิดขึ้นได้เพราะในปัจจุบันนี้ พฤติกรรมของการเสพเอมเฟตามีน จะจะสังเกตได้ว่าทำไมผู้ที่เสพเกินขนาดแล้วเสพนานๆจึงมักจะหนีขึ้นไปอยู่บนที่สูงบนตึก บนหลังคาบนต้นไม้บนเสาไฟฟ้า และที่สำคัญคนเสพยาเอมเฟตามีนหรือยาบ้าเนี่ย ทำไมชอบชอบเอามีดไปจี้คอคนอื่นเขา แล้วก็ หลบอยู่ข้างกำแพงแล้วก็มีจิตอยู่คนเดียวว่าตนเองนั้นจะต้อง โดนทำร้าย คือยากลุ่มแอมเฟตามีนในยุคปัจจุบันนี้ที่เราเรียกว่าเป็นยาบ้านั่นน่ะ ถ้าเมื่อเสพเข้าไปแล้วเกินขนาดเนี่ยมันจะมีจิตหลอน หลอนในเรื่องของว่าจะมีคนอื่นเนี่ยมาทำร้ายตัวของเขาเอง แล้วเขาต้องป้องกันตัวเขาเองโดยการเอามีดดังนั้นชีวิตนักเรียนปลอดภัยไหมครับปัจจุบันนี้ ไม่ปลอดภัยเพราะเราไม่รู้ว่าคนไหนเสพยาบ้างเหมือนกับคนที่เป็นโรคเอดส์แหละมากับความสวยงามเราไม่รู้ว่าคนไหนนั้นติดเชื้อ เอช ไอ วี บ้างมีเชื้ออยู่ที่สามารถแพร่กระจายเราได้บ้างไม่รู้เลย วันดีคืนดีเราไปเที่ยวตลาดนั้น เอามีดมาจี้คอเราแล้วเราร้องกรีดกราดกรีดกราดขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์เราเป็นไงครับ เสียดายชีวิตตัวเองไหม เสียดายเราเป็นข่าวไหมครับเป็นข่าวดังไหม ดังอยากดังใครใครอยากดังวันนั้นก็เดินไปตามตลาดนัดบอกว่าเอ้ยใครจะบ้าบ้างใครกินยาบ้าบ้างเอามีดมาจี้คอหนูหน่อยหนูจะได้เป็นข่าว ทำได้ไหมไม่ได้นี่คือพฤติกรรมที่น่าน่าสนใจนักเรียนครับเดี๋ยวครูจะพานักเรียนไปดูเอมเฟตามีนนั้นมีหน้าตาอย่างไรและมันมีความสำคัญอย่างไรบ้าง เอาเลยครับนักเรียน ครูพานักเรียนไปดูยาบ้าก่อน น่ากินไหมครับ น่ากินเนาะ ในสมัยก่อนเนี่ยเขาผลิตเนี่ยในแถบตะเข็บชายแดนของของเมืองไทยใช่ไหมครับและเพื่อนบ้าน ปัจจุบันนี้มันมาทะลักเข้ามาผลิตอยู่ในเมือง หนักไปกว่านั้นผลิตในบนรถตู้คอนเทนเนอร์ ไปที่ไหนจังหวัดไหนผลิตแล้วส่งลงตรงนั้นเลย แล้วก็บางคนไม่รู้ในตัวแอมเฟตามีนเนี่ยเขาใส่ส่วนผสมไปเช่นเฮโรอีนบริสุทธิ์ไม่บริสุทธิ์สารสติกนินสารหนูใส่ลงไปเพียบเลยครับอยู่ในเม็ดยาตัวนี้แหละ สมัยก่อนยี่สิบห้าบาทเจ็ดสิบบาทร้อยหนึ่งสองร้อยตำรวจจับหนักสามร้อยแสดงว่าตำรวจปราบปรามหนักมากขึ้นยาแพงไหมครับ แพงเนี่ยภาวะเศรษฐกิจหมุนเวียนดีนะครับมองในแง่ดี ใช่ไหม แต่ปัญหาที่ติดตามมามีไหมครับ เช่นปัญหาอาชญากรรมใช่ไหมครับปัญหาทางด้านเศรษฐกิจ นั่นก็หมายความว่าพฤติกรรมของการเสพยาเนี่ย สารเสพติดชนิดแอมเฟตามีนหรือยาบ้าเนี่ยปัจจุบันเนี่ยขึ้นแท่นครับเป็นยาเสพติดประเภทที่หนึ่งเป็นยาเสพติดประเภทที่ร้ายแรงที่สุดจำไว้นะ ควบคู่กับอะไรครับ เฮโรอีน จำไว้นะยาเสพติดชนิดร้ายแรงที่สุดก็คือเฮโรอีนกับอะไรครับ แอมเฟตามีนขึ้นแท่นแล้วครับ มีครอบครอง ไว้เนี่ยผิดกฎหมายถูกจำแล้วถูกปรับและถูกประหารอะไรครับประหารชีวิตห้ามเอาไว้ดังนั้น ลักษณะของยาแอมเฟตามีนเนี่ยบางทีเป็นผลึกสีขาวไม่มีกลิ่นนิยมผลิตโดยเป็นเม็ดมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณเจ็ดมิลลิเมตรลองดูไม้บรรทัดสิครับเล็กไหม ผลิตทิ้งเป็นล้านเม็ดเลยนะครับเครื่องปั๊มนะครับปั๊มยาออกมาเนี่ยนั่นก็หมายความว่าความหลากสีมีทั้งสีน้ำตาลสีขาวสีเหลืองส่วนใหญ่แล้วที่เขาผลิตเนี่ยจะมีลักษณะกลมแบนครับ จะมีตาประทับมากมายหลายรูปแบบนักเรียนเจอดูมีตาอะไรบ้างสิครับดูดิ เก้าเก้า รอจุฬา มีนก เออมี มีเยอะแยะเลยครับเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ที่ครูให้ดูนักเรียนดูดูอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือตัวนี้ เนี่ย ต่างประเทศก็มีหลากหลายนี่คือของต่างประเทศที่เจอนะครับ นี่คือต่างประเทศที่เจอ ที่เขานำเข้ามาจากต่างประเทศก็จะมีพิมพ์ตาคำว่าลอนดอนนะครับแล้วมีอะไรตาหัวม้าอย่างเงี้ยเนี่ยคือต่างประเทศที่เขา จับกลุ่มได้ ต่อไปครับครูจะให้นักเรียนดูหลากหลาย เนี่ยยาเอมเฟตามีนเนี่ย เนี่ยเทียบกับยาเม็ดเนี่ยมีขนาดประมาณแค่นี้แหละครับนักเรียน หรือที่เราเรียกว่ายาบ้านั่นแหละ เพราะยาบ้าเป็นสารสังเคราะห์มาจากเอมเฟตามีนเป็นส่วนประกอบที่เรียกต่างๆกันนะครับ นั่นก็หมายความว่าอาการที่ปรากฏขึ้นทางด้านร่างกายเนี่ยสำหรับคนที่เสพเนี่ย มันมีอาการครับดังต่อไปนี้ครับนักเรียน ครูจะให้นักเรียนดูอาการของคนที่เสพนะครับเอมเฟตามีนเนี่ย ดูนะ จะมีการตื่นเต้นง่ายดูนะครับ พูดมาก พูดมาก มือสั่นห้องนี้มีใครพูดมากมือสั่นไหม เออ เหงื่อออกมากครับนอนไม่หลับกลิ่นตัวแรง ปากและจมูกเนี่ยจะแห้งริมฝีปากของเขาเนี่ยจะแตก รูม่านตาจะเปิดกว้างรูม่านตาคืออะไรครับ ตาดำนะจะมีม่านตาอยู่ใช่ไหมนึกถึงตาแมวไหมครับตาแมวจะมีม่านตาเล็กและใหญ่ตามขนาดของแสงใช่ไหมครับถ้าอยู่ในที่มืดม่านตาของแมวเป็นไงขยายออกโอ้โหมีขยายใหญ่เลยนะขยายออกนะครับอ้าวทีนี้เรามาดูว่าเมื่อคนที่เสพเข้าไปเนี่ย แอมเฟตามีนจะไปกระตุ้นระบบหัวใจให้ทำงานเร็วขึ้น ถ้าเกิดไปเจอคนรักคนที่ชอบเป็นไงครับหัวใจเป็นไงสูบฉีดดีเนาะกระตุ้นดี นะครับเจอคนรักคนชอบเนี่ยหัวหัวใจแบบเต้นแรงมาก จะมีอาการปวดศีรษะ เบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนท้องเดินปวดท้องอย่างรุนแรงนี่คืออาการที่เราพบได้บ่อยสำหรับคนที่เสพแอมเฟตามีน แล้วทีนี้มาดูว่าโทษเนี่ยของแอมเฟตามีนเนี่ยมันมีโทษอย่างไรบ้างนักเรียนครับ เนี่ยครูให้นักเรียนดูนะ โทษของการเสพแอมเฟตามีนเนี่ยทางด้านจิตใจเนี่ยจะทำให้ประสาทตึงเครียดครับ ความคิดสับสนและที่สำคัญเกิดภาพหลอนเพ้อคลั่งหลายๆคนเนี่ยเป็นโรคจิตนะครับหลายๆคนเป็นโรคจิตถ้าเสพนานๆนะครับแล้วเกิดการหวาดระแวงและในที่สุดเป็นบ้าเขาจึงเรียกว่ายาอะไรครับ ยาบ้า ไม่ดีเลยแต่มันมีสารต้นครับเขาเรียกว่าสารต้นที่ก่อให้เกิดแอมเฟตามีนอยากรู้ไหมครับเป็นตัวประกอบของการสร้างแอมเฟตามีนหรือสร้าง ยาบ้ามีอะไรบ้างนักเรียนลองมาดูพร้อมกันครับ นี่แหละครับหน้าตาครับ สารต้น นักเรียนไปนำปรุงแต่งไม่ได้ครับเพราะสารเหล่านี้เป็นสารที่รัฐควบคุมนะครับ ส่วนประกอบของยาบ้าเนี่ยพบว่าจะมีสารเอมเฟตามีนสารคาเฟอีนสารอีฟิคีน ซึ่ง อีฟิคีนเนี่ยจะมีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางคืออะไรครับ กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางอีฟิคีนคืออะไรกระตุ้นระบบประสาทคือส่วนกลางคือ ความจำความคิดและการทรงตัวพวกนี้จะทำงานได้ดีมากกระตุ้นมันมีแรงขับได้ดีมากและ ที่สำคัญมันไปกระตุ้นระบบไหลเวียนโลหิตได้ดีขึ้นและออกฤทธิ์มากน้อยนั้นขึ้นอยู่กับปริมาณการอะไรการเสพ เพราะปกติการเสพของเอมเฟตามีนเนี่ยเม็ดก็อยู่แล้วบางคนไปเสพทีกี่เม็ดครับ สองถึงสาม เม็ดร่างกายรับสารชนิดนี้ไม่ไหวโดนกระตุ้นมากเกินไป ดังนั้น จึงมีความจำเป็นที่จะต้อง ควบคุมตนเองถ้าเสพหนึ่งอย่าไปขับยวดยานพาหนะมีหลายคนไปขับยวดยานพาหนะแล้วเกิดอุบัติเหตุไหมครับ เกิดอุบัติเหตุเดี๋ยวกูจะให้นักเรียนดูว่าคนที่ไปขับยวดยานพาหนะนั่นน่ะเกิดอุบัติเหตุได้อย่างไร มีหลายหลายคนนะครับไปดูมาแล้วก็ไม่แปลกใจเลย นักเรียนดูภาพภาพนี้ แค่เอมเฟตามีน สองสาม เม็ด คนที่โดยสารไม่รู้เรื่องอะไรเลยเกิดอุบัติเหตุหลับในเกิดอันตรายไหมครับ เนี่ยเขาบอกว่าวันหนึ่งเนี่ยเราหนีจากวงจรที่ ที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดเราหนีไม่พ้นครับเพราะเราอยู่ใกล้คนที่เสพยานั้นเราอันตรายไหม อันตรายกูอยากให้นักเรียนตระหนักว่ายาทุกชนิดเนี่ยมันมีผลข้างเคียงกับตัวนักเรียนทั้งหมดนะครับ เอาละครับตรงนี้ แค่นี้นะนี่คือแอมเฟตามีนนะครับมันเป็นสารตั้งต้นที่ครูให้นักเรียนดู มีลักษณะที่แตกต่างกันไป ต่อไปครับนักเรียน ตัวต่อไปน่าสนใจตัวที่สามเขาเรียกว่ากาวซีเมนต์ ตัวนี้น่าสนใจนักเรียนกาวซีเมนต์ที่เรารู้จักกันดีเนี่ยอยู่ในกลุ่มของพวกทินเนอร์ นักเรียนลองมาดูภาพ อะไรบ้างที่มีส่วนผสมของทินเนอร์ เพราะในในตัวของทินเนอร์ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นตัวทำละลายครับฟังให้ดีนะ ในปัจจุบันเนี่ยมันมีสารเติมช่วยเติมปรุงแต่งกลิ่นหอมทำให้เกิดอยากการชวนอะไรครับชวนดมนักเรียนลองไปเปิดดูสิหอมมากอยากชวนดมมาก ถ้าเกิดนักเรียนขย้อนออกมาแล้วมีกลิ่นขย้อนออกมาเนี่ยนักเรียนหอมไหม ถังแก๊สเนี่ยนักเรียนเปิดถังแก๊สหุงต้มออกมาเนี่ยโดยปกติแล้วถังแก๊สหุงต้มเนี่ยจะมีกลิ่นไหมครับ ไม่มีแต่เขาใส่กลิ่นเหม็นลงไปเพื่อให้รู้ว่าถ้าเกิดมันมีการรั่วขึ้นมาเนี่ยนั่นก็หมายความว่าแก๊สเป็นไงครับ รั่วกลิ่นแก๊สนี่ไม่มีนะไม่มีกลิ่น กลิ่นแก๊สกลิ่นบริสุทธิ์นะครับแต่เขาเติมกลิ่นลงไปทินเนอร์ก็เหมือนกันเติมกลิ่นลงไปหอมชวนดมซึ่งมันเป็นสารระเหยที่โดยคนทั่วไปเนี่ยมักจะมาทำการเสพโดยการอะไรครับ สูดดมใส่ถุงพลาสติกใส่เทกาวลงไป อันนั้นแหละคืออันตรายในชีวิตของหยอยเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเขาอายุประมาณยี่สิบสี่ปี ตอนนี้รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชปัจจุบันนี้ก็น่าใกล้สามสิบปีแต่ตอนนั้น เซลล์สมองของเขาเนี่ยเท่ากับคนที่มีอายุถึงแปดสิบปี ไม่สามารถตักข้าวใส่ปากตนเองได้ไม่สามารถเขียนหนังสือได้ สีที่ทาผนังนักเรียนเดินเข้าไปไม่รู้ตัวว่ามีทินเนอร์ผสมอยู่ นักเรียนเดินเข้าไปผ่านทุกวันเลยพ่อแม่ทำอาชีพเกี่ยวกับช่างทาสีนักเรียนหอมทุกวันเลยเกิดอันตรายกับตัวเองไหมครับ เกิดเพราะคนเราไม่รู้จักวิธีการใช้ดังนั้นกลิ่นหอมไอระเหยเนี่ยพวกเนี่ยมันเป็นการออกฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางและเป็นการออกฤทธิ์กดประสาทส่วนกลางด้วยซึ่งทำให้บางคนเสพเข้าไปเนี่ยเคลิ้มและเพ้อฝันและในขณะเดียวกันเนี่ยเกิดอาการมึนงงและวิงเวียนศีรษะนักเรียนเข้าไปที่เขาทาสีใหม่ๆเนี่ยนักเรียนมึนงงไหมเวียนศีรษะไหมนั่นแหละคือมันไปผลต่อระบบประสาทส่วนกลางแล้ว ตรงนี้จำเป็นเพราะถ้าเสพมากๆเนี่ยพวกเราโง่เขลาปัญญาอ่อนไหม โง่เขลาเรียนหนังสือรู้เรื่องไหมครับไม่รู้เรื่องแสดงคนที่เรียนหนังสือไม่ค่อยรู้เรื่องไม่สนใจเรียนนี่พวกนี้ไปดมกาวไหม ไม่เกี่ยวกันนะ พฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยนักเรียนต้องแยกให้ออกพวกนี้พอโดนกับอาชีพบ่อยๆหรือสูดดมบ่อยๆเนี่ยพวกนี้อาจจะเป็นมะเร็งในเม็ดเลือด หรือตับพิการ สมองพิการ นั่นก็หมายความว่าสิ่งเสพติดที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้น่าสนใจเพราะในกลุ่มเสพติดที่อยู่ในกลุ่มเหล่านี้มันมีอยู่สารอยู่ตัวหนึ่งที่อยู่ในทินเนอร์ฟังให้ดีนะครับฟังให้ดีนะเหมือนกับบุหรี่นักเรียนสูบเข้าไปสารที่ทำให้ติดคืออะไรครับสารอะไร สารนิโคตีน ไม่ใช่สารทาสารทาเป็นยางน้ำมันดินที่เสพแล้วติดตามเล็บตามฟันตามแก้มพวกนี้ตามเสื้อผ้าพวกนี้เป็นสารสีเหลืองเสพแล้วติดใช่ไหมครับแต่สารนิโคตีนเนี่ยทำให้คนเสพแล้วติดแต่ถ้าเป็นสารระเหยเนี่ย เขามีสารอยู่ตัวหนึ่งที่ประกอบด้วยอินทรีย์เคมีพวกไฮโดรคาร์บอนซึ่งผลิตมาจากกระบวนการน้ำมันปิโตรเลียมนั่นเอง มีลักษณะเป็นไอระเหยในอากาศได้ดีมีกลิ่นหอมสารตัวสำคัญที่ทำให้คนติดก็คือเรียกว่าสารโทลูอีน จำไว้นะครับสารโทลูอีนเป็นส่วนประกอบหลักที่พบอยู่ในสีต่างๆหรือในสารระเหยต่างๆที่เป็นปัญหามากที่สุดได้แก่คือทินเนอร์นั่นเอง มันกัดกร่อนดีไหมครับ ดี และมันเป็นสารระเหยได้ดี ทีนี้ว่าการเสพเสพสารระเหยหนึ่งครั้งเนี่ยนักเรียนรู้ไหมครับ นะครูให้นักเรียนดูภาพภาพนี้ เนี่ยภาพเนี่ยนักเรียนจะเห็นภาพหมดเลยครับ น้ำมันเบนซินถือว่ามีสารระเหยอยู่ไหมครับ มีโทลูอีนอยู่ไหมมี พวกนี้พวกน้ำยาลบคำผิดมีไหมครับ มีเด็กปัจจุบันเนี่ยเอาลิควิดที่นักเรียนเรียกว่าลิควิดหรือน้ำยาลบคำผิดเนี่ยจมูกจ่อปลายปลายลิควิดเลยครับ มิน่าเด็กไทยไม่ค่อยขยันอ่านขยันเขียนขยันคิด เพราะโดนลิควิดลบบ่อยๆลบไปลบมาจมูกเป็นไงครับจมูกบานเลย เคยเห็นยาดมไหมครับในสมัยก่อนมันอยู่มีหลอดเดียวใช่ไหมเสียบรูจมูกใช่ไหมครับปัจจุบันนี้เทอร์โบครับเร่งครับสองหลอดคู่ขนานเสียบเข้าไปสูดหายใจทีพอคุ้มเลย นะครับ อ้าวมีทินเนอร์สเปรย์เคมี นักเรียนครับดูตรงนี้ นักเรียนครับผู้ที่เสพสารระเหยอยู่บ่อยๆเนี่ยอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเนี่ยถูกทำลายหมดเลยครับแม้กระทั่งสมอง และ และอวัยวะภายในถูกทำลายแบบถาวร ครูเคยบอกว่าเด็กอายุสิบแปดปี ถ้าไปซื้อพวก กาวที่มีส่วนผสมของโทลูอีนหรือพวกทินเนอร์ พวกนี้หรือสารระเหย ถ้าขายนี่ผิดกฎหมายไหมครับผิดถ้าขายให้เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปี ดังนั้นกฎหมายควบคุมยกเว้นเพื่อการศึกษาเท่านั้น เข้าใจไหมครับเหมือนบุหรี่เลยถ้าใครขายให้เด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีผิดกฎหมายไหมโดนปรับเป็นเงิน สองพัน บาทเลย นะต้องระวังนะครับปัจจุบันนี้จึงมีป้ายปิดห้ามให้เห็นเด่นชัดว่าจะขายบุหรี่ ดังนั้นสังเกตอาการผู้ที่ติดสารระเหยเนี่ยนักเรียนครับ พวกเนี่ยมันหาซื้อได้ง่ายเหมือนพวกบุหรี่และสุราเข้าใจไหมครับ หาซื้อได้ง่ายแต่คนถ้านำมาสูบแล้วเนี่ยจะมีอาการง่วงซึมตาแดงจมูกบานเพราะสูดหายใจบ่อยๆมันหอมครับ แล้วก็ไอบ่อยๆน้ำหนักตัวลดลมหายใจเนี่ยจะมีกลิ่นเหม็นครับ จำไว้นะพวกนี้นะแล้วก็ชอบมั่วสุมในที่ลับตาคน เพราะเขาจะมีโรคของเขา มั่วสุมก็คือไปมัวดมยากันนั่นแหละแล้วก็ที่สำคัญคือผลการเรียนตกต่ำแล้วก็พบได้ง่ายคนไหนที่ผลการเรียนตกต่ำเป็นแสดงว่าไปแอบสูบบุหรี่ในห้องน้ำบ่อยๆเป็นมังกรพ่นควันครับช่วยเพราะปัจจุบันนี้ยุงลายมันระบาดใช่ไหมช่วยโรงเรียนครับไปพ่นควันในห้องน้ำไล่ยุงครับถามว่าไปไหนผมไปทำประโยชน์ให้กับโรงเรียนมาไปทำอะไร ไปพ่นควันครับ มิน่าละยุงในห้องน้ำไม่ค่อยมี นะครับอ้าวทีนี้มาดูว่ามันมีผลต่อระบบประสาทอย่างไรบ้าง พูดไปก็ไม่ค่อยเชื่อ นักเรียนครับ เอาตัวนักเรียนเป็นหลักเนี่ยเวลานักเรียนเข้าไปในพื้นที่ที่เขาทำงานเกี่ยวพวกทาสีหรือทำงานปะพวกใช้ทินเนอร์พวกกาวยางพวกนี้นะ ถ้านักเรียนได้สูดดมเข้าไปเนี่ยนักเรียนจะมีอาการมึนชาใช่ไหมครับ สิ่งแรกเลยที่นักเรียนถูกสัมผัสอันดับแรกคือสมองครับ ระบบประสาทของสมองเนี่ยจะถูกทำลายแบบเฉียบพลันครับ แม้กระทั่งน้ำยาลบคำผิดที่นักเรียนใช้อยู่นี่แหละ อย่าอยู่ใกล้จมูกมากนัก ประมาณหนึ่งฟุตไม้บรรทัด เพราะพวกเนี้ย มันจะเกิดอาการขึ้นทันทีหลังจากการสูดดมในระยะแรกเนี่ยจะอากาศเกิดอาการมึนงงเคลิบเคลิ้มหรือมีความสุขตื่นเต้นร่าเริงแต่ต่อมาเนี่ยจะมีอาการระดับที่สองก็คือมีอาการมึนเมาคล้ายคนเมาสุรา และไม่สามารถควบคุมตนเองได้ มีผลข้างเคียงก็คือมีอาการคลื่นไส้ปวดศีรษะอ่อนเพลีย ตานั้นมีความไวต่อแสงมากหูเนี่ยจะได้ยินหูแว่วและประสาทหลอน ในที่สุดตัวเองก็จะเดินไม่ตรง เดินโซเซ นั่นก็คือ ในที่สุดถ้าสูดดมเข้าไปบ่อยๆเนี่ยอันตรายที่ติดตามมาก็คือ มีการหมดสติและตายอย่างเฉียบพลันครับ ผู้ที่เสพสารระเหยนะเกี่ยวระบบทางประสาท แล้วก็เกิดการสมนานประมาณหนึ่งปีขึ้นไปเนี่ยพวกนี้จะมีอาการประสาทหลอนอย่างรุนแรง แขนขาปลายมือปลายเท้าทำงานไม่เต็มที่และประการต่อมาก็คือระบบการหายใจเนี่ยหลอดลมเกิดการระคายเคืองทำให้ปอดอักเสบมีเลือดออกในถุงลมและมีลมรั่วออกจากถุงลม ในปอด เหมือนกับสารทาที่ไปเกาะในถุงลมแหละครับที่คนเป็นมะเร็งปอด และระบบหัวใจทำงานเร็วขึ้นกล้ามเนื้อก็เปี้ยเป็นอัมพาตได้ความดันโลหิตก็คือเกิดกระดูกฝ่อสร้างเม็ดเลือดลดลง นักเรียนจะสังเกตได้ว่าเสพติดเหล่านี้เสพเข้าไปเนี่ยมีตัวแต่ทำลายร่างกายทั้งสิ้นเลยใช่ไหมครับ ดังนั้นไปบอกผู้ปกครองนะ ไอ้ส่วนประกอบที่ทางทาสีก็ดีเฟอร์นิเจอร์ก็ดีอาชีพที่ทำเกี่ยวพวกสารระเหยทั้งหมดเนี่ย ให้ใช้อะไรป้องกันครับ เออปิดหน้ากากป้องกันปิดตาปิดจมูก อ่ะไปดูสิ่งเสพติดที่กฎหมายควบคุมครับน่าสนใจจะมีอยู่สองกลุ่มด้วยกันก็คือกลุ่มบุหรี่